การศึกษากับการทำข้อสอบ มันเป็นของคู่กันในประเทศของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การทำข้อสอบที่ให้ได้คะแนนสูงนั้น มันก็ไม่ได้วัดคุณภาพในตัวเราเสมอไป คนเราเก่งไม่เหมือนกันนะครับ และวันนี้ผมมีทริคในการเดาข้อสอบ หรือเรียกง่ายๆว่า มั่ว เราจะทำยังไง ให้มั่วออกมามีกลยุทธ์มากที่สุด ไปชมคลิปหลักกันครับ การตัดช้อย เป็นเทคนิคคลาสสิกที่ใครๆเขาก็ทำกัน คือตัดตัวเลือกที่ดูไม่น่าเกี่ยวข้อง หรือไม่ใช่แน่ๆออกไป เพราะข้อสอบแต่ละข้อก็จะมีบ้าง ที่เหล่าพี่น้องสามารถรู้ว่าช้อยนี้ไม่ใช่ ดังนั้นตัดออกไป ถ้าตัดได้ถึง2ข้อจะดีมาก เพิ่มโอกาสถูกให้เรา 50-50% เลยทีเดียว กลับกัน หากเราเดาสุ่ม4สุ่ม5 ไม่ตัดช้อย โอกาสถูกจะมีเพียง 25% หรือ 1 ใน 4 เท่านั้น ข้อที่ทำไม่ได้ให้ข้ามไปก่อน บางข้อคิดแทบหัวแตกก็ยังไม่ได้คำตอบ ตัดช้อยก็ไม่ได้ แนะนำให้ข้ามข้อนี้ไปก่อนเลย แล้วค่อยกลับมาทำทีหลัง โดยใช้เทคนิคอื่นเข้าช่วย อย่าดันทุรังฝืนทำต่อไป เพราะจะเสียเวลาโดยใช่เหตุ ลองคิดดูว่า ฝืนคิดข้อละ1นาที 20 ข้อ เท่ากับเราเสียเวลาแบบไม่ได้คำตอบไป 20 นาทีเลยนะครับ คำตอบที่แย้งกันเอง มักจะมีข้อใดข้อหนึ่งถูก ส่วนอีกข้ออาจจะแพงก็ได้ ผมไม่รู้เหมือนกัน ลองสวมบทบาทของคนออกข้อสอบดู เมื่อใส่คำตอบที่ถูกไปแล้ว พอคิดคำตอบที่ผิดขึ้นมา ก็มักจะสร้างคำตอบที่ตรงกันเอาไว้ เรียกว่าเป็นช้อยคู่ขนาน เช่น คำตอบที่ลงท้ายว่า มากขึ้น หรือลดลง เป็นต้น อยู่ที่ว่า2ช้อยที่ตรงกันข้ามกันนั้น เราจะรู้คำตอบหรือเปล่า ไม่มีข้อใดถูก มักเป็นตัวเลือกหลอก ในคำถามที่เน้นการวิเคราะห์ ซึ่งช้อยจะยาวเป็นพิเศษ และมักจะมีช้อยไม่มีข้อใดถูก แนะนำว่าถ้ามีช้อยนี้ขึ้นมาให้ตัดออกไปได้เลย การคิดช้อยให้ผิดยากกว่าคิดช้อยให้ถูก ที่สำคัญคือ ถ้าตั้งโจทย์มาแล้ว แต่ไม่มีข้อถูกในนั้น นักเรียนก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไร เรียกว่าเป็นช้อยที่เกิดมาเพื่อหลอกโดยเฉพาะ ยกเว้นแต่ว่าอาจารย์คนนั้นเป็นที่ขนานนามกันว่า เดาแนวข้อสอบยากอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีปาปริก้า ถูกทุกข้อ อันนี้มีโอกาสเป็นไปได้มาก แต่พี่น้องควรอ่านโจทย์ให้ครบทุกข้อซะก่อน สิ่งที่ต้องดูคือ เนื้อหาในช้อยมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่ ขัดแย้งกันเองหรือไม่ แต่ถ้าเกิดมีตัวเลือกไม่มีข้อใดถูกกับถูกทุกข้อพร้อมกัน ไม่น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ สามารถดูช้อย2ข้อที่เหลือแล้วเลือกตอบได้เลย ครับ ทิ้งดิ่ง เมื่อข้อที่เหลือไม่สามารถตัด choice ได้ ก็ให้ทิ้งดิ่ง โดยมีหลักการเลือกข้อที่จะทิ้งดิ่งว่า ต้องเป็นข้อที่มีคำตอบน้อยที่สุด ถึงแม้ว่าอาจารย์บางท่านจะไม่ได้ยึดหลักเฉลี่ย choice ให้เท่ากัน แต่ก็เชื่อว่ามีอาจารย์หลายท่านที่ยังใช้หลักการนี้อยู่ ปล่อยไปตามยถากรรม ข้อนี้คือข้อที่ผมใช้มากที่สุด คือคำง่ายๆว่า ช่างแม่ง ซึ่งผลลัพธ์ออกมาไม่ดีมากนัก น้องๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมเล่าไป มันไม่ได้สำคัญอะไรเลย ถ้าเราอ่านหนังสือก่อนสอบ สู้ๆครับผม เจอกันคลิปหน้า ชอบคุณครับ